สวัสดีครับรายการเสือใหญ่ทีนิวนะครับประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2515 นะครับในรอบของเที่ยงวันนะครับข่าวแรกด้วยตามติดโซนี่นะครับนับถอยหลัง The Next Xperia นะครับให้คนเข้าไปกดลดเวลานับถอยหลังลงนะครับเอ๊ะมีอย่างนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่เวลา 7 วัน 7 ชั่วโมงนะครับก็ ยังไงเนี่ย คือกดไลค์แล้วเวลาจะถอยหลังน้อยลงเหรอ อ๋อหมายถึงเวลาเขาดาวจะน้อยลง ก็เมื่อวานยัง 10 วันอยู่เลยตอนนี้เหลือ 7 วันกว่าๆแล้วนะครับก็ตัวใหม่ที่จะเปิดตัวก็คาดว่าจะเป็น Sony Xperia GX นะครับรุ่น International ที่จะวางขายทั่วโลกขอดูหน้าตาหน่อยสิ นอกจากนี้มีการตอบคำถามง่ายๆเพื่อชิงรางวัลให้เล่นด้วยนะครับสามารถเข้าไปกดเล่นได้ที่ Sony Xperia นะครับ app.facebook.com/sonyxperiahub/global/fast-forward หรอ ตัวนี้ ตรงกลางจะแบนกว่าต่อหัวกับก้นจะนูนๆหน่อย สเปคก็จอ Retina Display นะครับ 4.6 นิ้ว CPU 1.5 GHz Dual Core นะอุ้ยเป็นตัวท็อปนี่ หน่วยความจำ 16 กิกกล้อง 13 ล้านนะครับแบบ Sony Exmor R for Mobile Android 4.0 Ice Cream Sandwich นะครับหน่วยความจำภายใน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Xperia SX นะครับเป็นจอ 3.7 นิ้วเล็กลงมาหน่อยแต่ Support 4G นะครับตัวนี้เป็น CPU Dual Core 1.5 กิก หน่วยความจำภายใน 8 กิกแล้วก็กล้อง 8 ล้าน Ice Cream Sandwich 4.0 มาพร้อมระบบ IR Exchange นะครับ Mobile Wallet ก็คือระบบซื้อขายของในผ่านมือถือนะครับ อะไรวะชักไม่ยากไม่กล้าเล่นแล้วใครอยากไปเล่นก็ลองเข้าไปดูกันละกันเนอะตามมาด้วย Google นะครับระบบเตือน keyword ต้องห้ามในจีนนะครับอ๋อรัฐบาลจีนเขาขอมา แล้วก็ Oppo Finder นะครับรุ่นรับฟรีกิจกรรมปีนี้มาแรงนะครับ กรุณาฟังซ้ำ Samsung บอกไม่สนใจซื้อกิจการ Samsung เอ้ย Nokia Samsung ไม่สนใจซื้อกิจการของ Nokia นะครับ แต่ก็เป็นข่าวลืออยู่ดีแหละตามด้วยไลน์พร้อมลง Windows Phone แล้วนะครับในเทปก่อนผมบอกไปแล้วตามด้วยค้นหาคำตอบที่ 3G คืออะไรกับ True Move H นะครับ ถ้าคุณจะจับตรงนั้นเราต้องเลิกคุยกันนะครับ Samsung เตือนผู้ใช้ Galaxy 3 ระวังอย่าจับผิดท่านะครับมีบอกในคู่มืออันนี้ก็หยิบภาพในคู่มือมา ตามด้วย ICO by Copper Wire นะครับเปิดสาขาเอเชีย อะไรที่อย่างจะไม่ได้นะ ก็คือตอนนี้จะมี ICO เวอร์ชัน 2.0 นะครับ เปิดตัวในเมืองไทยเป็นที่แรกของโลกด้วยละมั้ง แล้วก็เป็น ICO สาขาที่ 14 ของเมืองไทยนะครับ โดยจะเปิดตัวเป็นทางการวันที่ 15 มิถุนายนเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ Unicorn นะครับ Running สุโขทัยฮาล์ฟมาราธอนเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยทีมงาน Unique Running นะครับ จัดวิ่งแข่งเหรอ วิ่งในที่ มอบความประทับใจและความทรงจำดีๆกับเหล่านักวิ่งได้ที่ได้ร่วมอนุรักษ์มรดกไทยมรดกของโลกนะครับ ก็ในวันอาทิตย์ที่ 8 กรกฎาคมศกนี้นะครับรายละเอียดก็เดี๋ยวดูในลิงก์กันแล้วกันนะ ผมมองพวกนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ตามมาด้วย Welcome เปิดตัวมือถือ2ซิม 4 รุ่นนะครับ มี Welcome S115 S818 S3111 แล้วก็ S3118 นะครับ แล้วก็งาน WWDC 2012 Apple เปิดตัว MacBook Pro Retina Display เครื่องบางเฉียบอย่างกับMacBook Pro นะครับ แต่ตอนนี้ขายแพงหน่อย 72,900 จากกองทัพสินค้าออกบูธสถาบันอุดมศึกษานะครับ งาน Com Mobile Festival นะครับอุบลราชธานี 2012 14-17 มิถุนายน 2515 ที่หอประชุมไทยพยอมนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม แล้วก็นี่ iOS 6 ครับ ดูกันชัดๆในหน้าเว็บไซต์ความจริงมีอยู่นะ ว่ามี support แค่ iPhone 3GS iPhone 4 iPhone 4S iPod 4 iPad 2 และ iPad 3 นะครับ ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนี้ผมต้องอ่านไว้ละ ดูในเทปด้านหลังใน WWDC ที่ผมพูดในเว็บไซต์ tv4k.com ได้นะครับ อันนี้เขามาแนะนำ 10 ฟีเจอร์น่าสนใจนะครับ ก็จะมีที่ 3 มิติ Siri อัปเดตใหม่ Facebook นะครับ ที่สามารถกดแชร์กดไลค์ได้ในทุกส่วน แล้วก็แชร์ photo Stream Passbook นะครับ FaceTime แบบใหม่ support 3G แล้วนะครับ ตอนแรกใช้ได้แค่แต่ Wi-Fi ระบบโทรศัพท์แบบใหม่นะครับ สามารถส่งเป็น voice mail ได้ แล้วก็สามารถส่งระบบจดหมายสามารถแนบรูปได้แล้ว Safari สามารถกด sub เห็นว่ากดอะไร subscribe หรือเปล่าติดตามเว็บไซต์เหรอ แล้วก็มีเมนูใหม่นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือเวลาเครื่องหายนะครับ ก็ตามนี้ก็ระบบสุดท้ายรู้สึกเป็นระบบเกี่ยวกับ ผู้พิการนะครับ มีอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วก็ Apple เปิดตัว OS X Mountain Lion นะครับ พร้อมดึงลูกเล่นโดดเด่น iOS X มาเพียบ ตามมาด้วยมันคอมแกนเวลนะครับพูดถึงความเป็นผู้ประกอบการคนจะจดจำบิลเกตหรือสตีฟจ็อบไปเลยอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะให้เขียนหนังสือขายดีที่สุดนะครับหลายเล่ม ได้แสดง มันคอม แกนเวลนะครับได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับระบบทุนนิยมและความเป็นผู้ประกอบการนะครับห้องสมุดของคุณ ของกรุงโตรอนโตนะครับประเทศแคนาดาว่า ความไม่มีศีลธรรมอาทิการขาดคุณธรรมกำกับชีวิตและการกระทำนะครับในการตัดสินใจในทางธุรกิจเป็นปัจจัยพื้นฐานทำให้นักธุรกิจรายนั้นประสบความสำเร็จเขาได้ยกย่องบิลเกตสตีฟจ็อบส์ว่าช่วงที่ทั้งคู่บริหารบริษัทที่พวกเขาก่อตั้งขึ้นมานั้นพวกเขาเป็นนักลงทุนไร้ความปราณีมากที่สุดแต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือเกตได้ถอยหลังออกห่างจากพฤติกรรมที่ไม่มีศีลธรรมหลังที่เขาปลดเกษียณจากการทำงานเต็มเวลากับ Microsoft และใช้ความร่ำรวยไปกับโครงการที่เกี่ยวกับการทำบุญสร้างกุศลแทน แกนเวลได้ชี้เห็นว่าทุกวันนี้เรานิยามนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากการทำเงินธุรกิจในขณะที่คนที่จะเป็นที่รู้จักและจดจำในระยะยาวนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาได้สร้างสรรค์ ผลกระทบต่อบนโลกใบนี้เขาพูด แบบติดตลกว่าอีก 50 ปีข้างหน้าผู้คนยังจดจำบิลเกตได้จากงานเพื่อการกุศลไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Microsoft แต่ณเวลาเดียวกัน เขาจะถามว่าใครคือสตีฟ จ็อบส์ นั่นเป็นเรื่องจริงอย่างปีที่ผ่านมาผมยังรู้สึกว่าสตีฟ จ็อบส์นี่ก็เริ่มซาซาแล้วครับ คนรักโอตาคุโปรดระวังไวรัสแฝงมากับแอปปลอม AKB48 นะครับ AKB คือเป็นกลุ่มร้านนักร้องในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ อาจจะเบื่อแล้วนะ map ใหม่ใน iOS 6 ไม่ใช่ Google Map แต่ใช้การนำทางแบบ Turn by Turn นะครับแสดงโดยเป็นภาพสามมิติของ Flyover นะครับรองรับ Siri แล้วก็นี่อาจจะเป็นโลโก้ใหม่ของ Microsoft Office 2013 นะครับที่ทำมาแล้ว ที่มาแบบเป็น Metro เหมือนใน Windows 8 หรือ Visual Studio 2012 นะครับ แล้วก็มีข่าวต่อมา มีข่าวสารแป๊บนึง HTC นะครับ One S ใช้ชิป S3 ขายยุโรปและเอเชียเท่านั้น ตามด้วยข่าวลือ Windows Phone 8จะใช้ Nokia Map แทน Bing Map เป็นทางการ Siri เวอร์ชันใหม่ iOS 6 รองรับ 15 ภาษาทั่วโลก ใช้งานTwitter Facebook สั่งงานแอปด้วยเสียงได้แล้ว แล้วก็ Siri นะครับผู้ช่วยคนใหม่ครับ ด้วยฟังก์ชัน Eye Free บนรถยนต์ของคุณนะครับคิดว่าคงเป็นแอปบนใน iPhone มาแหละ อดีตพนักงาน Apple สิ่งเดียวที่ทำให้ Mac Pro เป็นสินค้า High-end ได้ณเวลานี้ก็คือราคานะครับ เอ้า <laughs> ไม่ใช่ไงเหรอ เมื่อวานงาน UWC Apple ได้ปรับปรุง Mac Pro ใหม่แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสเปคบ้างแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงการใช้ประมวลผลที่คู่ควรอย่าง Xeon E5 หรือเพิ่มพอร์ต Thunderbolt หรือ USB 3.0 หรือแม้กระทั่งการสนับสนุน SATA 3 ว่าง่ายๆคือตลอด 2 ปีที่ผ่านมา Mac Pro ก็แทบไม่เปลี่ยนจากเดิม ทั้งสิ้นนอกจากการเพิ่มความเร็วนาฬิกา อดีตพนักงาน Apple นะครับ และหนึ่งในทีม Mac เครื่อง Mac ของ Apple นายแอนดี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาทำงานกับ Google แล้วจะโพสต์ใน Google Plus ของเขาเพื่อแสดงความยินดีกับ Apple ที่เปิดตัว Retina MacBook Pro นะครับโดยเขาเองก็ รับสั่งซื้อทันทีเครื่องนะครับ แต่เขาก็ได้ออกมากับความผิดหวังก็คือ Mac ออกมาแสดงความผิดหวังกับ Mac Pro อย่างมากนะครับเพียงสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวนั้นก็คือ Mac Pro เป็นสินค้า High-end ตอนนี้ที่ราคาสูงมากเกินไปนะครับ เราสั่งไปทำไมไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับทีมก็ได้ตอบอีเมลผู้ใช้คนที่ไม่พอใจสเปค Mac Pro ไปแล้ว Apple มีอะไรอยู่รออยู่ในปีหน้านะครับ ตามมาด้วยแอปฟรีนะครับ สนุกกับCubit นะครับ Catcher เกม puzzle ที่รับคะแนนการันตีความสนุกจากสื่อมวลชนและนักวิจารณ์ทั่วโลกปีบน iPhone และ iPad แล้ววันนี้นะครับ แล้วก็Square Enix ทดลองการตลาดในไทยโดยการใช้ Final Fantasy ฉบับภาษาไทยครับเห็นว่าคนไทยเล่นกันเยอะเกินโดยขาย Final Fantasy ฉบับภาษาไทยโดยการขัดในมือถือรองรับ ASD Tag 2 ด้วยนะครับ ผมจำหน่ายตั้งแต่10 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่านี่มีแต่ใน Android นี่ใช่ไหม อยู่ใน Play Store แต่ว่ามีแต่ Android iPhone ไม่มีนะครับ แล้วก็ Facebook ติดตั้งมาพร้อมกับ iOS 6 รองรับการใช้งานแชร์รูปภาพ Contact Calendar แล้วก็ Siri นะครับ แล้วก็ Sony เอาใจวัยรุ่นนะครับเปิดตัว Xperia U สมาร์ทโฟนเปลี่ยนสีได้นะครับไม่ถึง 10,000 บาทนะครับรู้สึกจะอยู่ที่ 9,900 บาทนะเป็นจอ 3.5 นิ้วความละเอียดจอ 854 x 480 นะครับเป็น Android Ice Cream Sandwich หน้าจอแบบ Barbie Engine อะไรแบบประมาณนี้ ความจำ4 กิกเองนะ มาด้วยข่าวอันไหนเอ่ย นี่ CNET TV อันนี้พี่ผมพอดูเรื่องนะครับก็คือเขาจะมีการแนะนำแอปบน iPhone นะครับ แล้วก็ข่าวลือ Microsoft ตั้งราคา Windows RT ชุดละ 85 ดอลลาร์เท่านั้นเอง 85 ดอลลาร์นี่ก็8 3 24 2,000 กว่าบาทหรอ ก็แพงอยู่นะ โดยราคา Windows R เขาบอกว่าเดิมทีคาดว่า Microsoft จะคิดค่า Windows RT อยู่ชุดละ 35 ดอลลาร์เพื่อให้ฮาร์ดแวร์ Windows RT ต่อกรกับแท็บเล็ต Android ได้แต่ถ้าราคา 85 ดอลลาร์เป็นจริงนะครับก็ว่า Windows 8 จะมีราคาอย่างต่ำก็ 549 เหรียญถึง 799 ดอลลาร์เอ้ย 549 ถึง 799 ดอลลาร์ 5 3 18 18,000 จนถึง 25,000 ก็พอๆกับ iPad สิ โนเกียยืนยันแล้วนะครับ PureView มาลง Lumia แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังทำอยู่คงต้องรอสักหน่อยตามมาด้วยข่าวลือ Apple จะถอดปิงออกจาก iTunes รุ่นถัดไปนะครับตอนนี้ยังไม่ถอดนะก็เลยว่าจะถอดได้ iOS 6 แล้ว ตามด้วยสินค้า Apple บางตัวจะใช้ฟีเจอร์ของ iOS 6 ได้หรือไม่นะครับก็ เป็นที่หลายคนคาดเดากันไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแล้วเกิดขึ้นมาแล้วใน iOS 5 นะครับก็คือ Apple ให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการ ใช้ของตัวเอง แล้วเช่นกันก็คือฟีเจอร์ Flyover นะครับหรือระบบนำทางแบบ Turn by Turn ใช้ได้ กับ iPhone 4S และ iPad 2 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับโดยต้องใช้ CPU A5 เท่านั้น เพราะมันต้องใช้ภาพ 3 มิติ อย่างสูงทีเดียวตามมาด้วย Siri ใช้ได้กับ iPhone 4S และ iPad 3 ขึ้นไป FaceTime บนเครือข่าย 3G ใช้ได้กับ iPhone 4S และ iPad 3 ขึ้นไป Share Photo Stream นะครับใช้ได้กับ iPhone 4 และ iPad 2 ขึ้นไป แล้วก็ฟีเจอร์ VIP List VIP Package Mailbox นะครับใช้ได้กับ iPhone 4 และ iPad 2 ขึ้นไป แล้วก็ Offline List Reading List นะครับใช้ได้ iPhone 4 แล้วก็ iPad 2 ขึ้นไปเอาเป็นว่า iPhone 4S และ iPad Gen 3 เนี่ยหรือ The New iPad นะครับสามารถใช้ฟีเจอร์ได้ครบใน iOS 6 นะครับ ตามมาด้วย AMD และ ARM นะครับตั้งกลุ่ม HSA Foundation สร้างมาตรฐานประมวลผลของ CPU และก็ GPU นะครับ แล้วก็ Windows Phone 8 ใช้งาน Google Map โดยระบบนำทาง 3 มิติได้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ขายนี่ใช่ไหมเอามาโชว์เฉยๆแหมแมป3มิติช่วงนี้กำลังฮิตจริงๆตามด้วยเคียวคิล่า ดูแหลกวะ feature phone แบบฝาพับพันแก่งนะครับราคาไม่บอก แล้วก็แอป Facebook และ People Hub บน Windows Phone หยุดทำงานนะครับ แต่รู้สึกก็จะหยุดชั่วคราวนะตอนนี้น่าจะกลับมาแล้ว แล้วก็อุปกรณ์เสริม Samsung Galaxy S3 นะครับมีคลิปวิดีโอแนะนำด้วยนะครับ แล้วก็รายละเอียดประมูล 3G มาแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทนะครับ คนละไม่เกิน 20 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ผลทดสอบบนมือถือ Safari เร็วขึ้นใน iOS 6 Facebook ออกปลั๊กอินสำหรับ WordPress อย่างเป็นทางการ นะครับ ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ไอทีนิวนะครับในวันที่ 13 มิถุนายนรอบเที่ยงของเที่ยงวันนะครับเที่ยงคืนคืนนี้เดี๋ยวเราดูกันว่าจะมีอะไรอัปเดตใหม่ผมมาติดตามชมกันนะครับ สามารถกดไลค์ผ่าน Facebook ได้ที่ facebook.com/4tktv นะครับ ติดตามเทปย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ tv.4tk.com แล้วก็กด subscribe ดูเทปล่าสุดเวลาผมอัปเดตได้ทันทีที่ youtube.com/4tktv ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ